ก็กลับมากันอีกครั้งที่2นะครับ ในคราวนี้นะครับดูครับโอ้โหเป็นจำนวนที่ เยอะมหาศาลเลยนะครับกว่าจะเก็บมาได้นะครับ66 Landmark นะครับโอ้โห ดวงคราวนี้ก็ต้องลุ้นเอาละครับว่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวจะ ทำการ mark ให้ดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง อันแรกเลยอันแรกเลยอันนี้ครับ เรียบร้อยครับ 5M นะครับ โอ้โห 5M มาแล้ว1อันครับเล่นใหม่เลยครับ ต่อไปครับรูเดิมครับรูเดิม รูเยอะนะฮะ 5M อีกรอบนึงนะครับ ต่อไปนะครับ รูเดิมอีกอะ โอ้ยน่ากดเลยยิ้ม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  รูเดิมอีกครับครั้งที่4นะฮะ ครั้งที่4นะฮะโอ้โห ครั้งที่4ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวพึ่งครับ ต่อไปรูเดิมอีกครั้งครับ5ทีไป 10M นะครับตอนนี้ มาแล้ว 20M นะครับ เปลี่ยนรูมั่งเปลี่ยนรูมั่ง เอาตรงไหนดีนะตรงไหนดีตรงไหนดี ขอเสียงก็ดูนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์ไม่ใช่รายการแล้วก็ ตรงนี้กันนะข้างล่าง ไอโจรเด็กเกรียนนะฮะมาทำไม เอารูเดิมนะครับรูเดิมนะครับ มาอีกแล้วนะครับโอ้โหร้องไห้ฮือสู้สู้ แฮวสนิทแฮวสนิทแฮวสนิท โอ้โหดูตานี้ ของรางวัล300M อยู่ข้างซ้ายนะครับ เอาใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นข้างล่างมั่งก็ได้นะครับ อีเจ อี แฮวสนิท ไม่ได้ครับมีไปเยอะมีเยอะนะครับ มากันถี่เหลือเกิน เลิกดีไหมไม่ได้ครับต้องเอาให้หมดเอาให้หมด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กดอีกกดหมายพี่หมายพี่ 10M นะครับตอนนี้มีจำนวนทั้งหมด 30M แล้วนะครับ เปิดอีกรอบครับ อีใส่แว่น อีกรอบครับไม่ได้รูเดิม 10M นะครับตอนนี้ 40M แล้วนะครับ รูเดิมไหมครับ คุณไม่ได้โอ้โห 5M นะครับก็ยังดีกว่าไม่ได้ กดต่อครับมีเยอะครับ อีกเสียงของผมเองครับโอ้โหไม่ได้รางวัลนะครับ มันจะถี่กันไปแล้วนะรูเดิมนี่แหละมันจะโผล่อีกไหมนั่นไง <laughs> ไม่น่าไปช้า คลิกอีกรอบหนึ่ง10M ตอนนี้ไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยสรุป มาอีก มาอีก ไม่กดแล้วข้างลงข้างล่าง 5M มาอีกแล้ว มาทำไมทีละ 5 ทีละ 10 ไม่เอา อยากได้ทีละ 300 300 300 10M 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 ก็ยังดีกว่าไม่ได้ 10M ไปต่ออีก2ใบ2ใบสุดท้าย2ใบสุดท้าย ดูนี้ ดูนี้ ดูนี้กดยัง โอ้โห อีเจ๊ อีเจ๊ผู้หญิง อีเจ๊ผู้หญิงใบสุดท้าย 300 300 300 300M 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 ไอ้โจรเนื้อ โอ้โห ก็โหคราวนี้นะครับ เปิดไป กี่ใบวะ 66 3 1 3ประมาณ นึงตกเลข 20 22 ก็เงินนะครับ 1 2 3 10 20 30 40 50 60 70M นะครับ เปิดได้ไป 70M นะครับ ส่วน <laughs> ไอ้ตังไอ้ที่ไอ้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 เนี่ยไอ้เนี่ย <laughs> โอ้โห ได้ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ใบนะครับ โคตรซวยเลยติดกันทีๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหลังจะมาเปิดให้ดูกันต่อนะครับ ว่าได้อะไรกันบ้าง
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the...